สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ จะพามา ปรับปรุง บำรุงต้นไม้นะครับฟื้นฟู เพื่อให้เขาได้ออกดอกออกผลตามที่เราต้องการมีกินตลอดปีตลอดไปพี่น้อง มาเบิ่งลุงตัดแต่งกิ่ง หมากนาว ไว้แล้วเนี่ยครบ15 มื้อแล้วนะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่17แล้วล่ะบ่เป็น15มื้อมื้อนี้วันที่17แล้ว ครับเป็นมื้อที่17หลังจากเราตัดแต่งกิ่งฟื้นฟูพี่น้อง เขาก็จะแตกยอดใหม่นะครับ แล้วก็แตก ตาดอกมาพี่น้องเนี่ยเริ่มขาวหลายแล้วพี่น้อง เห็นบ่ดอกไม้มันเนี่ยแตกออกมาหลายพี่น้อง แล้วยอดไม้ที่ยังบ่ทันได้แตก ตาดอกก็บ่อึดคือกันพี่น้อง นะครับ นี่คือผลในการตัดแต่งกิ่งแล้วก็บำรุง เพื่อให้เขาออกดอกออกผลตามที่เราต้องการ เอาลงย้ำเด้อว่านี่บ่เป็นการเฮ็ดผลไม้หรือเฮ็ดบักนาวนอกฤดูกาลพี่น้อง แต่เป็นการเฮ็ดหมากนาวให้ออกตามที่เราต้องการนะครับมีกินตลอดปี คือการตกแต่งกิ่งแล้วก็ บำรุงใส่ปุ๋ยรดน้ำดูแลนะครับ เขาก็สิออกดอกออกผลให้เราแบบนี้ล่ะ เนาะ นี่คือ ผลที่มันเกิดขึ้นอีกจักเครื่องเดือนเนี่ย มันสิขาวเต็มไปเลยพี่น้องหลายคักกว่านี้ เดี๋ยว ข้าวหน้าจะมาเบิ่งกันเนาะ ที่นี่บำรุงครั้งที่สองนี่นะครับเอาหยังใส่แหน่นะครับ ข้าวก้อนเนี่ยตัดแต่งแล้วก็บำรุงไปแล้วข้าวนี่ก็คือเก่าสูตรเก่าล่ะพี่น้อง ก็มีปุ๋ยคอกพี่น้องปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวเฮานี่ล่ะ แล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดพี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังอินทรีย์อัดเม็ดเนี่ยลุงมีลุงก็ใส่ไป อันนี้คือโดโลไม แก้ดินเปรี้ยวนะครับหรือดินเป็นกรด นะครับว่าบ้านลุงเป็นดินเหนียว จังไดก็เป็นกรดอยู่แล้ว ปุ๋ยเคมีสูตร14 14 24พี่น้องเนี่ย โตหลังสูงกว่าหมูนะครับเนาะ ต่อมาเนี่ยก็ แม่นน้ำมักนะครับน้ำมักจุลินทรีย์ผลไม้ ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องเจือจางแล้ว1:10พี่น้องลุงเจือจางไว้นี่1:10เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดินแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารในดินให้ กับต้นมะนาวนะครับเนาะ หลังจากที่เฮาลดลาดทั้งดินแล้วเฮาก็พ่นทั้งใบน้ำพี่น้อง พ่นทั้งใบพร้อมเด้อ ลุงก็สิ ฉีดพ่นที่นี่ ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อสิป้องกันเชื้อรานะครับป้องกันเชื้อราป้องกัน โรคแข้งเกอร์นะครับ ฉีดก็ฉีดยามแดดอ่อนพี่น้องยามมื้อเช้าก็ประมาณจัก7 โมงถึงบ่เกิน9 โมงประมาณนี้หรือบ่เกิน10 โมงประมาณนี้ หรือยามมื้อแลงก็บ่าย 3ถึง5 โมงแลงนะครับเนาะ มันจังสิดูดซึมได้ดีกลางเว้นแดดร้อนๆน่ะมันบ่ดูดซึมน่ะมันมีแต่คายน้ำพี่น้อง อันนี้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องประมาณจัก เครื่องแก้วนะครับเครื่องแก้วกินน้ำเฮานี่ละแก้วน้อยเฮานี่ แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ ประมาณ20 ซีซีนะครับผงชูรส เครื่องซ้อนซ่าพี่น้อง เนี่ยลุงผสมกันไว้นี่เทลงครับ เติมน้ำลงไปพี่น้อง ถังนี่มันบรรจุ5 ลิตร บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ จะใส่ดูๆเอาเฮาบ่ต้องใส่หลายดอก ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดบัดนี้นะครับหว่านบางๆไว้พี่น้อง เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดินเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดก็มีจุลินทรีย์เยอะแยะพี่น้อง ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการในการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นหมากนาวนะพี่น้องเนาะ ให้เราออกลูกออกดอกออกผล ตามที่เราต้องการจะได้มีหมากนาวกินตลอดปีพี่น้อง บ่ต้องไปคิดยากเลยกันเฮ็ดตามลุงบอกนี่ออกลูกอยู่ตลอดปี นะครับมีกินตลอดไป เอาเหลือบักสีดามันเบิ่งบักสีดาต่อไป หลังจากใส่ปุ๋ยหมักนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะฟื้นฟูหมักนาวเป็นรอบที่สองแล้วก็จะมาเอาหมักสีดาบัดนี้หมักสีดาที่ลุงฟื้นฟูไว้รอบแรก บัดนี้ก็จะเป็นรอบที่สองหมักของหมักสีดานะครับกำลังแตกยอดกำลังแตกดอกพี่น้อง มาบาดปรับปรุงบำรุงกันต่อไปรอบที่สองนะครับ หลังจากที่ข้าตัดแต่งกิ่งแล้วก็ฟื้นฟูไปในรอบแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เอากันมาฟื้นฟูรอบสองอีก นะครับ แต่นี่ลุงที่พ่นซะกันจังสิใส่ปุ๋ย ฟื้นฟูรอบที่สองมันได้20 มื้อแล้วเนี่ย แต่ฟื้นฟูรอบแรกมาเอาพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแก้โรคเชื้อราแดง สูตรเดิมพี่น้องสูตรเดิม อันนี้ขี้เถ้าถ่านนะครับขี้เถ้าถ่านที่ลุงเผาถ่านเก็บไว้แหละเพิ่มความหวานเพิ่มการเร่งการออกดอกน้ำ แล้วก็ จุลินทรีย์หมักผลไม้นะครับจุลินทรีย์หมักจากผลไม้แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกันอยู่นี่นะครับ อันนี้กับปุ๋ย อินทรีย์อัดเม็ดพี่น้อง ปุ๋ยเคมีสูตร14 14 24นี่ก็ได้อันเดียวกันนะครับ นี่บ่มีหยังแตกต่างเฮ็ดคือกันหมดทุกขั้นทุกตอนพี่น้องโดโลไม้ลุงบ่ใส่มานี่ลุงใส่ผงถ่านแทนนะครับแทนกันได้พี่น้องแทนกันได้ หมากสีดาก็ใส่เบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องสูตรเดียวกันเป๊ะกับหมากนาวก็ได้ต่างกันหน่อยเดียวถ้าเอาถ่านกับโดโลไม้ซื่อๆก็บ่ ผลบ่แตกต่างพี่น้องเพราะว่ามันเป็นกรดเป็นด่างแก้ความเป็นกรดเป็นด่างได้คือกันเนาะ เอากันว่าคลิปนี้มันดีอยู่นะครับ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับให้ได้รับความรู้ไปนำกันเฮ็ดกินนำกันนี่ละเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ลุงนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ